สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านนะครับผมก็มาพบกับยุทธเช่นเคยครับ จากช่อง Life style by yut นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผม พูดต่อจากเมื่อวานเลยนะครับผมที่ผมลงเอ่อลงคลิป สินเชื่อฉับไวไปนะครับ โอ้โห feedback กลับมานี่ถล่มทลายมากเลยครับ ผมดีใจนะครับผมที่ผมได้ลงคลิปแล้วมีคนเปิดเข้ามาเจอกันเยอะเลย มีทั้งกู้ไปแล้วบ้างพลาดกู้ไป หลายๆเดือนแล้วบ้างเนี่ย แล้วคนที่กำลังจะกู้ก็มีครับ เขาพิมพ์ว่า สินเชื่อ ฉับไวดีไหม เลย เลยมาเจอคลิปผม โอ้โหผมขอบคุณจริงๆขอบคุณมากเลยนะครับผม ขอบคุณตัวเองเนี่ยที่ลงคลิปนี้ไปเนี่ย มีการได้หยุดยั้งหลายคนแล้วก็ได้ช่วย หลายๆคน นะครับผม ตอนนี้ผมลงคลิป อัดคลิปนี้ประมาณเที่ยงยี่สิบนาทีนะครับผม ช่วงพักกินข้าวแต่ว่าเดี๋ยวขอมาลงคลิปไว้ก่อน ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ feedback กลับมาเนี่ย ช่วงกลางคืนเนี่ย ช่วงเย็น เอ่อเมื่อวานคลิปที่ลงไปมันจะลงเป็นช่วงเย็น หลังจากดูปุ๊บ ยาวเลยครับ ผมคุยไม่หยุดเลยครับ แล้วก็พิมพ์ไม่หยุดด้วย มี add ไลน์เข้ามาเพียบ นี่แหละครับสิ่งที่ผมต้องการ ที่จะทำคลิปพวกนี้ ที่ได้ช่วยคนหลายๆคนที่กำลังโดนอยู่ แล้วก็กำลังที่จะโดน นะครับ ก็มีปรึกษาไปหลายๆท่านมากจนแสบคอเลยครับ เอ่อผมพิมพ์ถ้าผมพิมพ์เนี่ย มันเยอะ พิมพ์วันหนึ่งก็ไม่จบหรอกครับ เราคุยดีกว่าโทรคุยเลย บางท่านก็ตอนกลางคืนไม่สะดวกมาเช้าโทรมา ว่ากันผมรับไม่รับแต่ว่าผมเห็นปุ๊บ จอดรถโทรกลับเลยครับ ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยปัญหาของน้องๆพี่ๆตอนนี้มันถึงไหนแล้ว ก็มี feedback กลับมาครับจากเมื่อวาน ที่ผมลงคลิปไปวันนี้มีพี่ๆทั้งหมดหกคนไปแจ้งความครับ ไปแจ้งความไว้แล้วก็มีใบบันทึกประจำวันใบแจ้งความอะไรมาให้ผม เนี่ยครับสิ่งที่ผมต้องการผมดีใจมากครับ หลายๆคนน่ะ กำลังที่จะจ่ายด้วยซ้ำไป มาเจอคลิปผม หยุดจ่ายเลยเป็นไงครับผมชอบมากผมดีใจจริงๆดีใจมากๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยครับว่าพี่ๆอ่ะ ยังคิดถึงผมไลน์มาหาผมแชทมาหาผม ว่ากำลังจะจ่ายเนี่ยโอ้โหดีนะที่มาเจอคลิปผมก่อน ไปแจ้งความเลยเขาไปแจ้งความวันนี้ หก หกคนครับ แล้วก็ที่นัดผมไว้น้องคนนึงว่าเขาจะลางานไปแจ้งความพรุ่งนี้ แล้วน้องคนเนี้ยเมื่อเช้าเนี่ย เขาโทรมาหาผมผมก็โอ้โห เครียดตามเลยครับสงสงสารก็สงสารนะครับแต่ยังไงได้ทางเลือกเรามีอยู่ทางเดียว คือเราต้องจบทุกอย่าง คือเขาบอกผมว่า เอ่อน้องคนเนี้ย โดนไปสามรอบ คือโอนเข้ามาตูมตูมตูมเนี่ยสามรอบสามรอบ ครั้งละสองพันห้า ครั้งละสองพันห้านะครับสองพันห้า สองพันห้าเป็นเจ็ดพันห้า แต่ต้องจ่ายมันเนี่ย ประมาณหนึ่งหมื่นต้นๆไอฉับไวเนี่ย หนึ่งหมื่นต้นๆเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย น้องเขาต้องจ่ายเนี่ยเหมือนโดนดอกเนี่ยประมาณสี่พัน สี่พันกว่าแล้วอะ เราจะหาให้เขา อาทิตย์ละสี่พันเลยเหรอ เราทำงานน่ะอาทิตย์หนึ่งอะ เราได้เต็มที่ก็สองพันห้า สามพันอ่ะบางคนนะครับผมอันนี้ผมเปรียบเทียบ ก็เลยเล่าให้น้องฟังว่าปรึกษาให้น้องฟังว่า สิ่งที่น้องไปไปเอามาเนี่ย น้องไปกู้มาเนี่ย กู้มาเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ตังค์เลยเหมือนกู้มาเพื่อ ที่จะรอเอาเงินคืนให้มัน น้องเขาบอกโอ้โหใช่เลยพี่มันใช่เลย แล้วจะทำไงอ่ะน้องต้องหยุด ต้องจบตรงนี้แต่น้องบอกว่าเออ ขอคุยกับญาติๆก่อนขอคุยกับแฟนก่อน เออน้องเขาก็อืมเหมือนจะร้องไห้ก็ผมก็โอเคครับสงสารแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้อง น้องต้องสู้ นะครับ ถ้าน้องฟังพี่อยู่ น้องรู้นะครับว่า น้องเมื่อเช้าที่โทรมาพี่ให้กำลังใจนะครับ น้องต้องทำทำแบบที่พี่บอก แล้วน้องจะจบตรงนั้น ถึงน้องจะบอกว่า น้องพอมีเงินที่จะจ่ายมันเนี่ยตอนเนี้ย พอดีเลย น้องจ่ายไปแต่น้องก็ยังบอกว่าถึงน้องจ่ายไป แต่น้องก็ต้องกู้อีก ใช่ไหมครับเงินก้อนเนี้ย น้องต้องจ่ายหมื่นนึงแล้วน้องไม่มีเลยอ่ะไม่มีใช้อ่ะ ไม่มีใช้ในครอบครัวน้องก็ต้องกู้อีกเหมือนน้องกู้มาเพื่อเพื่อไปรอไปรอที่จะหาเงินมาเพิ่มเพื่อจ่ายดอกให้กับมัน มันไม่ใช่นะน้องต้องหยุด ที่น้องคุยกับพี่เมื่อเช้า ถ้าน้องได้ดูคลิปนี้ แล้วน้องก็สัญญาว่า น้องจะพยายามคุยกับแฟนวันนี้คุยกับครอบครัววันนี้แล้วพรุ่งนี้น้องจะลางานไปแจ้งความ ใครที่อยากจะไปแจ้งความ ทำเลยนะครับแจ้งความ แจ้งความไว้ ว่าต้องใช้อะไรบ้างก็มีพี่ๆหลายท่านก็ได้บอกผมว่าเขาไปแจ้งความเนี่ยแล้วผมก็ได้ปรึกษาเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องใช้แบบนี้นะเอ่อ เอาหลักฐานพวกข้อความอะไรที่มันข่มขู่หรือว่าถ้ามีบันทึกเสียงได้ก็ดีแล้วก็ใครที่โดนเอ่อเรื่องเฟซอะไรที่มันประจานเนี่ย เอาไปมันจะทำเฟซปลอมมา ทำเฟซปลอมมาแล้วก็เอารูปเราอะตอนที่เราใช้บัตรประชาชนอะแล้วถ่ายตัวเราเนี่ย มันเอาพวกนี้ไปประจานเรา หาว่าติดยามั่งคดงคดีความนู่นนี่นั่นไม่จ่ายค่า อะไรอะ ค่าพยาบาลอะไรอย่างงู้นงี้ มันเอาไปเม้นในโพสต์ เอ่อเฟซของเพื่อนเราสิ่งที่มันจะประจานลงเฟซแบบนี้นะ ส่วนที่มันจะไปประจานทางไลน์ก็คือมันเอาเบอร์ เอาเบอร์ที่มันดูดข้อมูลของโทรศัพท์เรานั่นแหละ มัน add เบอร์เพื่อนเราในไลน์ แล้วก็เอารูปเราเนี่ยไปประจานส่งส่งส่งให้เพื่อนทางไลน์อันนี้ก็เอาไปแจ้งความ นะฮะส่งให้ตำรวจได้เลยตำรวจรับแจ้ง แต่บางสอนอที่ไม่รับแจ้งหรือว่าติดปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้เปลี่ยนสอนอ นะฮะ หรือก่อนเราจะไปแจ้งความเนี่ยอย่างที่ยุทธได้บอกใครหลายๆคนแล้วว่าเฮ้ยเราจะไปแจ้งความยังไงดีเราต้องพูดกับเขายังไงเราต้องบอกกับเขายังไง คุณโทรไปหาเขาก่อนเลยสอนอไหนอยู่ใกล้บ้าน search Google มา เฮ้ยเบอร์โทรเอ่อสอนอนี้อะไรอะไรโทรไปก่อนครับปรึกษาเขาก่อนเลยนะฮะว่าหนูเจอแบบนี้มาสามารถแจ้งความยังไงได้บ้างเตรียมอะไรไปบ้าง นะครับเราจะได้ไม่เสียเวลา เนี่ยครับพูดสดๆไม่มีสคริปต์ไม่รู้จะหาสคริปต์ที่ไหน นะฮะผมก็ไม่ค่อยตัดต่อครับ จะลงเพลงในคลิป ลงไปแล้วคลิปก็ปลิวไปสองรอบ ปลิวไปสองรอบ เอ่อคลิปที่ปลิวก็จะเป็นคลิปที่ว่าชวนคุณป้าบิดแอปมิจฉาชีพจะจบอย่างไรแล้วก็มีคลิปหนึ่งเอ่อยี่สิบสามแอปยอด เก้าหมื่นสี่พัน บิด อะไรประมาณนี้ครับสองคลิปเนี้ยที่ที่ลอยไปเพราะว่าเอ่อติดลิขสิทธิ์เรื่องเพลง ช่างมันครับ เดี๋ยวผมจะไม่ลงดนตรีแล้ว เพราะว่าผมว่าเพื่อนๆพี่ๆไม่อยากฟังดนตรีหรอกอยากฟังผมพูด นะฮะเป็นหลักๆเนี่ยครับใครที่ อยากรู้ว่าใบแจ้งความ เป็นอย่างไรก็หลังไมค์นะครับเพราะว่า เราจะไม่เอาลงที่คลิป สงวนสิทธิ์ของผู้ที่ไปแจ้งความเรารู้กันแค่วงในกันพอนะฮะว่ารูปร่างมันเป็นยังไงแล้วเขา ไปแจ้งความลายลักษณ์อักษรเป็นอย่างไร นะฮะมันจะมีข้อมูลบอกก็หลังไมค์กับยุทธได้นะครับผมส่วนใครที่เพิ่งเข้ามารับชม ตามนี้เลยนะครับ ย้อนหลังก็มีนะครับคลิปย้อนหลังก็ ลองเข้าไปดูกันได้ นะครับผม มาเตือนภัยกันไอเนี่ยที่ที่ผมลงฉับไวไว้เมื่อวานเนี่ยวันนี้ฉับไวมากเลย ไวจริงๆ พี่ๆน้องๆแทบทั่วประเทศเลยมั้งครับ คือจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ผมแทบนับไม่ถ้วนนะครับผมว่าเกือบเกือบแปดสิบท่านนะครับที่ทักกันเข้ามา ผมพยายามที่จะคุยคุยคุยทุกท่านพยายามที่จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ตอบแต่ว่ามันไม่สะใจ ผมต้องหาเวลาเนี่ยเฮ้ยโทรมาเลยครับพี่โทรมาดีกว่า มันไม่งั้นมัน มันไม่เข้าใจ นะครับผม แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่ง นี่วันนี้เลยก่อนเที่ยง เขาไปแจ้งความมาแล้วครับ แล้วก็ก็ส่งใบให้ผมมาเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมต้องการว่าเราจะช่วยกันแก้ไขอย่างไรแล้วพี่เขาบอกว่าขอบคุณมากๆที่ เอ่อ ได้เจอคลิปผมได้คุยกับยุทธโดยตรงนะครับ ขอบคุณมากๆแล้วพี่ก็แจ้งความเรียบร้อย ก่อนที่เขาแจ้งความเขาโทรมาหาผมก่อนด้วยนะครับช่วงสิบโมงเขาบอกว่าเนี่ยพี่กำลังจะออกไปเลย แล้วตอนเที่ยงเขาก็ทักมาเนี่ยแหละครับโอ้โหขอบคุณมากๆครับ แล้วผล ผลของพี่เขาคือเราได้ปรึกษากันมาก่อนหน้านั้นแล้วว่า เราต้องทำแบบนี้นะพี่ คุยกับญาติๆคุยกับที่ทำงานญาติๆรู้เรื่องหมดแล้วเข้าใจหมดแล้วครับ แล้วที่ทำงานเหรอพี่เขาบอกว่า เรียบร้อยครับทั้งหัวหน้างานทั้งเพื่อนร่วมงานเข้าใจผมแล้วครับแล้วตอนนี้ผมก็เอาใบแจ้งความเนี้ย ให้ทางหัวหน้างานไว้แล้ว นี่แหละครับสิ่งที่ผมต้องการ ถ้าคุณกล้า คุณกู้มาได้คุณต้องแก้ไขด้วยตัวเองให้ได้คุณต้องกล้ายอมรับความจริงในส่วนนี้ จะบอกเลยนะครับว่า เราไม่ใช่คนผิด เราคือผู้เสียหาย ฟังไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจ เราที่เราพลาดไปกู้มาผมก็บอกแล้วย้ำไปแล้วว่าเราผิดพลาดเพราะว่าแอปพวกเนี้ย มันหลอกเราด้วยเวลาชำระหนี้ บอกว่าเก้าสิบเอ็ดวันอย่างนี้หนึ่งร้อยแปดสิบวันอย่างนี้ นะครับ ผมก็โดนมาคลิปแรกที่ผมทำอ่ะตั้งใจทำเพื่ออยากรู้ไง พอโดนไปปุ๊บอ้าวเออมันเป็นอย่างนี้นี่ครับสิ่งที่ผมลองมาแล้ว นะครับ ที่ผมพูดคือว่า ถ้าฟังจากเขาเล่าอ่ะไม่เท่ากับกูลองเองอะไรประมาณนี้ครับจริงๆอยากจะพูดคำหยาบลงคลิปนะฮะ มันเป็นตัวตนผมดี แต่ก็ให้เกียรติทางช่องนะครับ ให้เกียรติโซเชียลเขา เลยพูดมีมารยาทนิดนึงนะครับผม โอเคครับก็ทนฟังผมพูดหน่อยนะครับ น่าจะมีสาระ บ้างนะครับ โอเคครับอันนี้ผมก็ไม่มีสคริปต์นะครับคือจอดจอดรถได้ปุ๊บ ซัดเลย พูดเลย คลิปเนี้ย ได้ดูช่วงเย็นกันแน่นอน นะครับผม ก็มีความสุขที่ว่าทางทางเอ่อทางโรงงานของพี่เขาเขา เข้าใจกับพี่คนนี้ดียอดของพี่เขาประมาณสามหมื่นกว่าครับถึงสี่หมื่น อันนี้ที่ไปแจ้งตำรวจมาแล้วก็คุยกับผมสามสี่หมื่น บิดครับผม ขอบคุณพี่จากพิษณุโลกนะครับ จากจังหวัดพิษณุโลก แล้วเขาก็ถามผมว่า เออ แล้วมีทางจังหวัดไหนบ้างครับ ที่โดนมาอันดับต้นๆ ผมตอบอย่างไม่คิดครับ หนึ่งกรุงเทพครับ สองสมุทรปราการครับ สามทางอีสานครับ สี่ทางใต้ครับ จะให้จะให้ผมพูดอีกผมก็ลืม อันดับหนึ่งที่เป็นกทมเพราะอะไรรู้ไหมครับ กทมอาจจะไม่ใช่คนกทมนะครับ เป็นทางเอ่ออีสานบ้านเรา เอ่อทาง ภาคภาคเหนือภาคใต้อะไรเงี้ย มาทำงานที่ภาคเอ่อภาคกลางเอ่อทางกทมกันเยอะ แล้วทีเนี้ยเอ่อส่วนมากจะโดนแบบ เอ่อเป็นเป็นคนโรงงานนะครับ บริษัทนี่ก็มาอันดับสองเอ่อสำหรับพนักงานนะครับ ที่ที่ผมได้คุยแต่ละคนมานะครับผม อายุจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี อันเนี้ย อันดับหนึ่งที่โผล่มาเลยนะครับ แล้วก็ จนถึง สี่สิบ สี่สิบห้า เนี่ยลองมาเป็นอันดับสอง อยู่ในช่วงวัยทำงานกันทั้งนั้นเลย นะครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เอ่อจริงๆผมจะทำคลิปขอบคุณนะครับ ที่ว่าถึงพันซับอะไรอ่ะ ผมว่าไม่ดีกว่าครับ มันไม่ใช่ประเด็น มันจะพันซับอะไรก็เรื่องของมันไป ปล่อยมันไปตามนั้น เอ่อเพราะว่าช่อง YouTube ช่องอื่นเนี้ยเขาจะมาขอบคุณพันซับพันซับอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมผมปล่อยตรงนั้นดีกว่า ผมขอบคุณตรงนี้ดีกว่า ที่พี่ๆ ฟังผม ทำตามผม แล้วสู้ไปด้วยกัน ผมว่าพี่ผ่านได้อะ เนี่ยหลายๆคนเขายังผ่านได้อะ พี่ๆน้องๆหลายคนที่กำลังเจออยู่อ่ะ มันก็ต้องผ่านได้ เชื่อผมดิครับ ยอมนิดอดทนหน่อย นะฮะ อายนิดนึง ช่างมัน นะฮะ แต่ครอบครัวเราดิ ครอบครัวเราต้องใช้เงิน ครอบครัวเราต้องดำรงชีวิตอยู่ อย่าเอาเงินส่วนนี้ไปให้มันอีก เราเจอกันช้าไปแต่ไม่เป็นไร แต่ยังดีที่เรายังเจอกัน ยังรู้จักผม เนี่ยฮะ สิ่งที่คุณเสียไปแล้วช่างมัน แต่สิ่งที่อนาคตที่คุณจะเสีย ถ้าคุยกับผมแล้ว คุณจะไม่มีทางเสีย อยู่ที่ว่าคุณจะทำตาม ผมหรือเปล่า หรือทำตามพี่ๆทุกท่านที่เขาผ่านมาได้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตจากคลิปเมื่อวาน ยังไงก็ต้องมาอัปเดตให้ฟัง วันต่อวันดีกว่า วันต่อวันดีกว่าครับ มันดี รู้เร็วดี รู้ไวดี ว่าใครๆเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ฝากขอบคุณด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เอ่อ เข้ามาทัก นะครับ ก็ถึงถึงผมจะพูดในคลิปแต่ละครั้งเนี่ย พี่ๆก็ได้ยินกันหมด รู้หมดว่าผมพูดแบบไหน มีวิธีแก้ไขยังไง จะทำอย่างไร แต่ก็ไม่เท่ากับว่าพี่โทรหาผมโดยตรงถูกไหมครับ เหมือนจิตวิทยาครับ คุยกับผมโดยตรงก็เหมือนที่ผมพูดในคลิป แต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยกูสบายใจขึ้น เออได้คุยกับน้องน้องยุทธได้คุยกับพี่ยุทธเออสบายใจขึ้นมันเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย แต่ในเรื่องธรรมดาตรงเนี้ยคุณต้องทำให้ได้ก่อนคุณต้องแก้ไขตัวเองให้ได้ก่อนมันถึงจะมองเป็นเรื่องธรรมดา คุณอย่ากลัวและใช้สติ อย่าวิตก คุณวิตกกังวลเมื่อไหร่คุณทำงานไม่ได้ทุกอย่างคุณเสียไปหมด ถูกต้องไหมครับถ้าคุณเสียไปหมดเนี่ยคุณทำงานไม่ได้แล้วครอบครัวเราจะอยู่ยังไงญาติพี่น้องที่เราต้องส่งเงินไปจะอยู่อย่างไร นะครับ ไอ้พวกมิจฉาชีพอะไรที่โทรไปทางย่งทางญาติเนี้ย เราบอกทางญาติไว้ก่อนเลยเนี่ยในข่าวเขาลงเนี่ยในคลิปยุทธก็มี ดูได้แชร์ให้เขาไปดูนะครับว่ามันเจอแบบนี้ ข้อดีของการไปแจ้งความคือมีใบบันทึกเอ่อประจำวันเนี่ยใบแจ้งความไว้เนี่ย บอกเพื่อนเลยเฮ้ยเนี่ยกูเนี่ยไปแจ้งความมาเนี่ยกูไม่ได้เอาเอามึงอะไปค้ำประกันแต่ว่ามันโดนแบบนี้อย่างที่บอกไปหลายๆคลิป ข้อดีของมันก็คือ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของเรา เพื่อนที่ทำงานก็ ไม่วอรี่กับเราสบายใจกับเราว่า อ๋อเออเออมึงโดนใช่ไหมเออไปแจ้งความไว้แล้วเออดีดีดีเพื่อนเพื่อนทุกคนก็บอกเออไปแจ้งความไว้เนี่ยเขาเจอกันหมดโลกโซเชียลเขาลงเฟซกันหมด นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ ยังไงก็ ติดตามแล้วก็เอ่อ คอยแจ้งผลผมหน่อยนะครับผมอัปเดตให้ผมหน่อยในข้อความทุกคนทุกท่านทุกไลน์เนี่ยทั้งไลน์ทั้งเพจทั้งแชท อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็มีมีอีกอันนึงก็มีหลายหลายๆคนได้โหลดแอปมาแล้วแอปอะไรอ่ะ วูวูอะไรอ่ะวูคอวูดคออะไรนี่แหละสีเขียวแต่ผมขึ้นขึ้นไว้ให้นะครับโหลดมามันก็ ป้องกันเบอร์มิจฉาชีพโทรเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นคำว่ามิจฉาชีพมิจฉาชีพมิจฉาชีพ มีน้องเขาก็ส่งมาให้ก็โอเคครับให้ให้ผมมาแนะนำจริงๆผมจะแนะนำไว้นานแล้วแหละ โหลดแอปมาแล้วกันครับโหลดมาใช้กันใช้ง่ายครับมีวิธีบอกข้างในอยู่แล้ว โหลดมาเผื่อโทรมาเนี่ยโอ้โหเป็นเบอร์มิจฉาชีพมาโอ้ตัดสายบล็อกก็ได้เลือกเอา ในนั้นใช้ง่าย แต่ผมก็ยังไม่ได้โหลดมาครับแต่เขาก็บอกมาแต่ผมก็แนะนำต่อ นะฮะลองลองใช้กันดู โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผมได้มาระบายกับพี่ๆให้ผมได้ระบายบ้าง ผมอยากจะพูด ขอบคุณที่คลิปเมื่อวานฉับไว ทำให้ผมได้ช่วยอีกหลายๆคนได้เลยโอ้โหเกือบร้อยเกือบร้อยจริงๆสำหรับวันนี้และเมื่อวานเมื่อวานนี้ช่วงดึกช่วงเย็นนี่จัดหนักจัดเต็มเหลือเกินของแต่ละคน สายสุดท้ายผมโทรกันที่สี่ทุ่มจบที่สี่ทุ่มครับสายสุดท้าย ส่วนวันนี้ยังไม่จบนะครับ ที่พูดพูดกันอยู่ก็ยังมีเด้งมาอยู่เรื่อยๆตลอดทุกคน นะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย นะครับอันนี้ที่เราพลาดอ่ะเพราะว่าเราโดนหลอก โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยครับ แล้วก็ฝากแชร์ไปเยอะๆ เขาจะได้รู้ คนหลายคนจะได้รู้ โอเคครับ วันนี้ผมก็ได้มาระบายแล้ว ผมสบายใจแล้ว โอเคนะครับ ยังไงก็ทักเม้นต์กันมา เม้นต์ลงมาหน่อยครับ ว่าใครอยู่จังหวัดไหนบ้าง ผมอยากรู้ครับ อยู่จังหวัดไหนกันบ้าง เอาขอขอแค่นี้แหละครับ ที่เจอกันอยู่แล้วอยู่จังหวัดไหนบ้าง เม้นต์ลงในใต้คลิปหน่อยครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ แบตจะหมดแล้ว ถ้าผมพูดอีกเยอะเดี๋ยวกลัวพี่ๆจะรำคาญ ผมพูดจนแบตหมดได้เนี่ย สคริปต์ก็ไม่มี ไม่มีใครจดอะไรให้เลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับฟังยุทธนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Life style by yut ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปแจ้งความกันนะครับ บ๊ายบาย